แม่วันนี้ทำอะไรกินดีแม่
วันนี้ทำทำน้ำพริกชาววังกินกับขนมจีน
อ๋อมีอะไรบ้างครับแม่ส่วนผสมบอกให้หน่อยให้สมาชิกดูว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อส่วนผสมก็มีมะกรูดสองลูก
มะกรูดสองลูกนะครับ
ใช่แล้วมะนาวสองลูก
อ่ามะกรูด มะนาวสองลูก
มะขามเปียก ทัพพีหนึ่ง
มะขามเปียกนี่นะมะขามเปียกค่รับพีหนึ่ง
ใช มะขามเปียกหนึ่งทัพพี
อ่าอะไรอีกแม่
แล้วกุ้งแห้งสามขีด ใช้ประมาณเนี้ย
กุ้งแห้งใช้แบบเนื้อเน้นๆเลยนะครับ
ใช่กุ้งแห้งเนื้อเน้นๆ
อ่า
สามขีดถั่วลิสงสามขีด
ถั่วลิสงนี่เราต้องไปคั่วก่อนใช่ไหมครับแม่
ต้องคั่วก่อน
อ๋อคั่ว
คั่วแล้วก็มาปั่น
อ่า
ปั่นหยาบ
กะทินี่ใช้หัวเท่าไหร่ครับ
ๆหัวครึ่งโล
หัวครึ่งโล
ใช่
ผสมกับหางครึ่งโลเหรอ
ใช่
เป็นโลหนึ่งนะ
เป็นหนึ่งโล
อ่าแล้วก็
รวมหัวหาง
น้ำตาลนี่ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลปี๊บก็ถ้าชอบหวานมากก็สองทัพพี
สองทัพพีตักข้าวนี่นะ
ใช่
อ่าใช้สองทัพพีนะครับ
ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้พักหนึ่ง พอมันนุ่มก็เอามาโขลก โขลกพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดยิบ ก็เป็นอันว่า จ้ะ
นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการทำนะครับ แม่เริ่มไงก่อนครับ
เริ่มเอาหอมกระเทียมที่หอมกระเทียมพริกที่คั่วโขลกแล้วเอาลงกระทะ ผัดกับหัวกะทิ ผัดกับหัวกะทิที่เราเคี่ยว ผัดให้หอม ผัดหอมเสร็จก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไป
เราใช้หัวกะทิกับ
ใช่หัวกะทิแล้วก็เอา หอมกระเทียมพริกที่เราคั่วแล้วก็โขลกเนี่ยเอามาผัดรวมกัน
ผัดนานไหมครับ
ผัดให้กลิ่นขึ้นหอมนิด ก็จะพักระยะหนึ่งได้ผัดให้หอมค่ะ
ผัดให้หอมนะครับ
นี่คือน้ำพริกของเราน้ำพริกชาววัง มันจะยากหน่อยจะทำช้า
ขั้นตอนหลายอย่างมากเลยนะครับ ท่านผู้ชม กว่าจะเตรียมอุปกรณ์ได้
ไว้ลองทำทานกันนะคะ ส่วน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ กี่ทัพพีแม่
สองทัพพีจ้ะ
มะขามเปียกสองทัพพีนะครับ ทีนี้เครื่องแกงเราหอมมากนะครับ ดูจากสีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ น่ากินมาก ครับ แล้วใส่อะไรต่อครับแม่ครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
พอได้ที่แล้วใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ
สองทัพพี
น้ำตาลปี๊บสองทัพพีตักข้าวนะครับ
ใช่ น้ำปี๊บสองทัพพี
สีสวยมากเลยครับ เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายใช่ไหมครับ
ใช่
น้ำตาลปี๊บละลายได้ที่ก็
ลงเกลือ
ใส่เกลือไปกี่ช้อนครับ
ปรุงปรุงรสด้วยเกลือสองช้อนเล็ก
สองช้อนนะครับสองช้อนเล็ก ช้อน ช้อนชานะ
แล้วก็ปรุงด้วยซอสเห็ดหอมนิดหน่อย
ใส่ซอสเห็ดหอมนิดหน่อยนะครับ
จ้ะ ใส่มากเดี๋ยวมันเค็ม
ประมาณสองช้อนได้ไหม
ไม่ถึงช้อนเดียว
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
อันนี้เป็นหนึ่งที พอ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เคี่ยวหางกะทินะครับ พอหางกะทิได้ที่แล้วนะครับ ก็เอาส่วนผสมที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นะครับมาใส่นะครับ ใส่เลยใช่ไหมครับแม่
ใส่เลยจ้ะ
อ่าใส่ครับ ใช้ไฟประมาณไฟกลางหรือไฟอะไรครับ
ครั้งแรกก็ไฟแรงก่อน
ตอนแรกใช้ไฟแรงก็มาพอเดือดแล้ว
แล้วพอพอเริ่มเดือดก็ไฟกลาง
ครับ แล้วไว้นานไหมครับ
นะให้เดือดก่อน
ให้เดือดนะครับ
อ่าเดือด
สีสวยมากเลยนะครับ เคี่ยวไปพอประมาณเท่าไหร่ครับให้เดือด
ประมาณสิบนาทีพอเดือดก็ไฟไฟละ เอาไฟกลาง
ตอนนี้นะครับ น้ำพริกของเรานะครับก็เดือดได้ที่แล้วครับเราก็ พักไว้ให้เย็นสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำพริกของเราก็ เย็นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับแม่
ใส่กุ้งแห้งค่ะกุ้งแห้งที่เราโขลกไว้
ใส่กุ้งแห้งนะครับ <coughs> กุ้งแห้งที่เราโขลกไว้นะครับ
แห้งโขลกไว้
นี่เป็นเคล็ดลับใช่ไหมแม่ต้องต้องให้มัน
ใช่ถ้าถ้ามันร้อนเกินมันจะไม่
สีมันจะไม่สวยเลยไง
ใช่ ใส่กุ้งแห้งเสร็จเราก็ใส่ถั่วป่น
ตอนนี้เราใส่กุ้งแห้งนะครับที่เราตำไว้นะครับแล้วก็ใส่ถั่วป่นนะครับ
ใส่ถั่วป่นค่ะ
ใส่ถั่วป่นนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเปิดไฟเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเปิดไฟเพราะของเราสุกแล้วเรา
ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ของเราสุกหมดแล้วนะครับ
เราทำสุกคั่วสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็บีบมะนาว
พอใส่ถั่วไป มันจะเป็นแบบ ข้นขึ้นเลยนะครับ
ใช่
ตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็บีบมะนาวปรุงรสนะครับ
บีบมะนาวปรุงรสค่ะให้หอม
มะนาว
มะนาวของเราก็สดมากเลยหอมจากสวน
บีบกี่กี่ลูกครับ
สองลูก
สูตรสูตรคุณแม่ใช้สองลูกนะครับ
ก็ก็แล้วแต่ประมาณของถ้าถ้า ถ้าน้ำพริกเราขนาดนี้เราก็ เราก็ใช้ประมาณสองลูก บีบแล้วก็คั้นตรงนี้ให้มันจะได้หอม
แล้วแต่ชอบนะครับปรุงรสนะครับถ้า
ใช่ปรุงรสแล้วแต่ชอบ
ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มากหน่อยนะครับ
อันนี้ อันนี้ก็อ่ะ อันนี้ก็โรยด้วย โรยด้วยหอมเจียว
ขั้นตอนต่อไปโรยหอมเจียวที่เราเจียวไว้นะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มความหอมนะครับ ให้น้ำพริกของเรานะครับ
โรยน้ำพริกบรรยากาศหอมเจียวไม่ได้เอาคู่กัน
ครับ
ใส่หอมเจียว หอมเจียวเสร็จเราก็ ใส่พริกที่ พริก พริกป่นที่เราทอดไว้
พริกป่นที่เราเจียวกับน้ำมันไว้นะครับ
ใช่ที่เจียวกับน้ำมัน
เพื่อ
เพื่อความสีสัน
เพิ่มสีสันให้น้ำพริก
แล้วมันหอม สีสันแล้วก็หอมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนนะตอนนี้ยัง
เราเพิ่มสีสันด้วยพริกป่นที่เราเจียวกับน้ำมันไว้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ
แล้วก็จะหอม หอมด้วย ทีนี้เราก็โรยด้วยมะกรูดมะกรูดที่เราหั่นไว้
มะกรูด นี้ใช้สองลูกหั่นเพิ่มความหอมอีกระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็น้ำพริกก็จะขาดมะกรูดไม่ได้อีกอะ แต่งหน้าโดยกุ้งแห้ง
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำพริกขนมจีนน้ำพริกของครัวย่าเหี่ยวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ